เลย ทั้งหมดนี้รวมกันต้องจ่ายจริงเกือบ 5,000 วันนี้กดโทรให้ทันเป็น 100 คนแรกของประเทศไทย ใครโทรทันจ่ายแค่ 1,290 บาท
อืม
021146777 021146777 โปรโมชั่นนี้จัดส่งให้ฟรี สแกน QR code ด่วนเลยมิ้นเห็นปุ๊บนะ
ค่ะ
อยากซื้อให้คุณป้าซื้อให้คุณอา
ใช่
สายเข้าเยอะมากก็บอกแล้วว่าใครอยากเป็น100
โอ้
คนแรกในประเทศไทยอะคุณผู้ชม
แต่มีแค่ 100นะ
มีแค่100นะคุณผู้ชมขาถ้าหมด100นี้ยังมีขายไหมมีแต่ราคาเต็มนะ 5,000 กว่าบาทจะเอาเหรอไม่เอาคุณผู้ชมขาวันนี้จะไปเชงเม้ง
อืม
ไปเลยไปไม่มีลาไปตลอดคุณผู้ชมค่ะเพราะอะไรไปเชงเม้งอากาศร้อนมากเอาอันนี้ให้อาม่าอากงอาอีพ่อแม่พี่น้องคนไหนเปิดแผงขายสตรีทฟู้ดขายอาหารเข้าตลาดนัดปลั๊กหายากคุณผู้ชมไม่เป็นไรไม่ง้อปลั๊กไม่ง้อไฟฟ้าแต่วันนี้ง้อเธอนะฉันง้อเธอละฉันยอมเธอละค่ะ
ค่ะ อืม <laughs>
พัดลมไร้สายโซลาร์เซลล์จากแบรนด์บราโวคุณผู้ชมค่ะมีไว้อารมณ์ดี
ใช่
เราไม่ร้อนก็ไม่หงุดหงิดเวลาคุยกับสามีนี่อุ้ยเธอจ๋าจะกินอะไรดีอ้าวก็พัดลมมันแรงอ่ะคุณผู้ชมย้ำนะลมแรงกระจายทั่วห้องไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์เลี้ยงที่บ้าน
เย็น <laughs> สัตว์เลี้ยงนี่เหมาะมากนะไม่ต้องเสียบปลั๊ก
เหมาะ
ไม่ต้องกลัวช็อต
ใช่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 ไม่ต้องกลัวช็อตคุณผู้ชมไฟดูดไฟรั่วไฟช็อตไม่มีซื้อทีเดียวใช้ไปเลยนานๆที่สำคัญคือไม่ต้องจ่ายค่าไฟค่ะ
อืม ค่ะ
ฟรีค่าไฟพกไปไหนก็ได้คุณผู้ชมพี่สายเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ตอนนี้นะที่ยืนอยู่คือหนาวมากใครคิดว่าราคาเท่านี้หรือตัวเท่านี้อากาศแล้วแบบไม่เย็นนะ
หนาวสิ
ตอนนี้คือเย็นแบบเย็นสุดๆ
กล้าท้าพิสูจน์ไม่เย็นให้มันรู้ไปไม่ประหยัดไฟให้มันรู้ไปคุณผู้ชมเพราะมีตัวนี้ที่บ้านย้ำไม่ต้องเสียค่าไฟจะเอาไปไหนก็ไปได้จะไปเชงเม้งไปตลาดนัดเข้าสวนเข้าไร่เข้านาไม่ต้องนอนร้อนอบไม่ต้องคอยพัดให้กล้ามันขึ้นวันนี้คุณผู้ชมขาแค่ชาร์จแสงอาทิตย์เอาไว้ให้น้องเขาเก็บพลังงานแล้วคุณก็หิ้วไปไหนก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ร้อนเมื่อไหร่ก็เปิดบราโวคุณผู้ชมไม่ง้อไฟไม่ง้อปลั๊กแล้ววันนี้ไม่เสียตังค่าไฟด้วยแบตเตอรี่ของเรานะคุณผู้ชม 10,000 มิลลิแอมจุได้เยอะจุได้นานชาร์จ1ครั้งใช้ยาวๆคือ4ชั่วโมงตอนนี้ต้องรีบแล้วเหลือน้อยแล้วมีแต่คนอยากได้นี่คือนวัตกรรมใหม่นะที่มันจะมาทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นหน้าจอขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมค่ะกับราคาสุดพิเศษมีแค่100ตัวในประเทศไทยปกติทั้งหมดที่หน้าจอต้องจ่ายเกือบ
อืม
5,000 วันนี้กดโทรให้ทัน100คนแรกในประเทศไทยให้เลยราคาพิเศษ
ค่ะ
1,290 บาท 021146777 021146777 จัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้าน
รีบโทรเข้ามาเลยค่ะ ต้องบอกว่าเปิดยาวนานได้ 4 ชั่วโมงนะคุณผู้ชม
ใช่
รีบเลย 02-114-6777 หรือที่
เย็น
LINE @TopShopping ค่ะ
ค่ะ
จำให้ดี 02 114 6777 02 114 6777 หรือ Line @TopShopping สินค้าดีมีคุณภาพจาก Top News
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมถาสถาพรเกื้อสกุลนะครับกับรายการเจาะประเด็นโลกเราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปกับเรื่องราวข่าวสารสถานการณ์โลกที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ คุณผู้ชมครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ยังคงระอุนั้นเนี่ยทำให้ทางด้านชาตินาโต้สมาชิกยุโรปเองนั้นเนี่ยครับก็มีความกังวลว่ารัสเซียนั้นกำลังเป็นภัยคุกคามต่อพวกเขาโดยเฉพาะยุโรปตะวันออกนะครับล่าสุดนั้นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับเมื่อชาติสมาชิกนาโต้ออกมาเรียกร้องให้พลเมืองนั้นเข้าสู่โหมดสงครามนั่นก็คือหมายความว่าให้ประชาชนเนี่ยครับในยุโรปนั้นเตรียมตัวให้พร้อมกับการรับมือเกี่ยวกับสงครามครับคุณผู้ชมเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยได้มีการพูดคุยมีการพูดถึงกันมาพอสมควรก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นก็บอกนะครับว่านี่เป็นความตื่นตระหนกของชาติยุโรปและเป็นความพยายามในการปิดบังสถานะของตัวเองคำว่าสถานะของตัวเองนั่นก็คือปัญหาภายในประเทศที่กำลังเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจความล้มเหลวในการบริหารในแต่ละประเทศของยุโรปเองก็เลยมากระตุ้นว่ายุโรปนั้นกำลังมีภัยคุกคามนั่นก็คือเรื่องของรัสเซียและบอกว่าจะสามารถนำเอางบประมาณของประเทศนั้นมาใช้ทางด้านความมั่นคงแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นมันมีบทความมีหนังสือของศาสตราจารย์คาร์โลมาซาล่าครับคุณผู้ชมครับเขาได้ออกมาวิเคราะห์ถึงสถานการณ์สงคราม แล้วก็มองว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2571 คุณผู้ชมก็คือในเวลาอีกเพียงแค่3ปีหลังจากนี้โอกาสที่รัสเซียนั้นจะดำเนินสงครามกับชาตินาโต้ในยุโรปโดยทางด้านมาซาล่านั้นเขาบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าจุดประสงค์ของรัสเซียนั้นจะมีการกล่าวอ้างคล้ายๆกับที่รัสเซียนั้นกล่าวอ้างในยูเครนครับคล้ายอย่างไรคือรัสเซียกล่าวอ้างในยูเครนเนี่ยว่า ประชาชนคนที่พูดภาษารัสเซียที่อยู่ในภูมิภาคดอนบาสนั้นเนี่ยครับถูกกีดกันถูกทำร้ายแล้วก็ใช้เนี่ยนะครับ ในเรื่องของทฤษฎีเหล่านี้ยกกำลังพลเนี่ยข้ามเข้ามาที่ยูเครนแล้วก็เปิดปฏิบัติการทางทหารนะครับทีนี้เขาบอกว่าสิ่งที่มันน่าสนใจนั้นก็คือที่ในเอสโตเนียเนี่ยมันมีอยู่2ที่2แห่งที่มันเป็นคนเชื้อสายรัสเซียพูดภาษารัสเซียแล้วก็มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆเนี่ยแบบรัสเซีย แล้วรัสเซียก็จะใช้เหตุผลเดิมว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยจะถูกต่อต้านนะครับหรือว่าถูกห้ามทำกิจกรรมใดๆที่บ่งชี้ว่าพวกเขาเป็นคนรัสเซีย ทางด้านศาสตราจารย์มาซาร่านั้นบอกแบบนี้ครับบอกว่ามี2จุดที่รัสเซียนั้นจะยกพลเพื่อที่จะเข้าไปยึดแล้วก็โจมตีทางเอสโตเนียจุดแรกนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเมืองนาวาครับคุณผู้ชมครับเห็นเมืองนาวานะครับตรงนี้เขาบอกว่าเมืองนาวานั้นเนี่ยจะมีประชาชนคนเชื้อสายรัสเซียอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากและคนที่นี่ก็พูดภาษารัสเซียนอกจากนั้นอีกจุดหนึ่งครับก็คือในส่วนของเกาะอีฮูมาอานะครับคุณผู้ชมครับก็คือตรงนี้ด้านล่างเขาบอกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีประชาชนคนเชื้อสายรัสเซียและทำกิจกรรมพูดหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยยังคงเป็นรัสเซียอยู่ดังนั้นทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็จะใช้เหตุผลตรงนี้ในการบุกยึดสองเมืองนี้การบุกยึดนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับทางด้านศาสตราจารย์มาซาร่าก็บอกว่าเป็นการ ดำเนินการเพื่อวัดสรรพกำลังของชาตินาโต้วัดสรรพกำลังอย่างไรเขาบอกว่าก็เป็นการดูกันว่าถ้ารัสเซียยกทัพเข้ายึดสองพื้นที่นี้เนี่ยครับชาติสมาชิกนาโต้นั้นจะใช้มาตรา 5 เพื่อที่จะร่วมสู้รบเนี่ยครับกับเอสโตเนียเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับรัสเซียหรือไม่ตรงนั้นจะเป็นการประลองกำลังกันทีนี้สิ่งที่ศาสตราจารย์มาซาร่านั้นเนี่ยได้วิเคราะห์เอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมครับเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่แต่สิ่งที่น่าสนใจนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสวีเดนครับ ล่าสุดนั้นอย่างพอลจอห์นสันได้ออกมาเรียกร้องให้พลเมืองของชาติสมาชิกนาโต้นั้นเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสงครามกับการเผชิญหน้ากับรัสเซียนะครับในการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมของชาตินาโต้เนี่ยนะครับก็ทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมสวีเดนซึ่งเป็นชาติสมาชิกนาโต้ประเทศล่าสุดนะครับออกมาเรียกร้องว่าเวลานี้สิ่งที่นาโต้จะต้องทำนั้นก็คือต้องให้พลเมืองแต่ละประเทศนั้นเนี่ยมีความรู้สึกร่วมว่าเรากำลังมีภัยคุกคามจากทางด้านรัสเซีย ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยครับมันก็ เป็นการสะท้อนนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นปรากฏว่าทางเยอรมนีเองนั้นได้มีการออกมาประกาศครับ โดยการประกาศให้ประชาชนพลเมืองของเยอรมนีนั้นเตรียมการรับมือกับสถานการณ์สงครามเป็นการประกาศเตือนภัยที่มันจะมาถึงเขาบอกว่าที่เป็นการประกาศที่รุนแรงในรอบ35 ปีก็คือให้ประชาชนคนเยอรมนีนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับได้ดำเนินการในการกักตุนอาหารครับซึ่งล่าสุดนั้นก็มีประชาชนคนเยอรมนีจำนวนมากนั้นเนี่ยครับได้ดำเนินการในไปกักตุนไปซื้ออาหารนะครับเอามาไว้นะฮะเพื่อที่จะอยู่ได้เนี่ย3 ถึง 10 วันหากเกิดสถานการณ์สงครามจึงจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยชาติในยุโรปนั้นเนี่ยพยายามที่จะสร้างกระแสความหวาดกลัวรัสเซียให้กับประชาชนในประเทศและเตรียมการรับมือกับภัยสงคราม ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับกระทรวงกลาโหมของอังกฤษก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าข้อมูลด้านความมั่นคงของอังกฤษนั้นก็ถูกแฮกเกอร์เนี่ยครับได้แฮกเอาข้อมูลลับและนำไปปล่อยไว้บน dark web นะครับโดยเฉพาะเนี่ยข้อมูลเรื่องของฐานทัพต่างๆข้อมูลเกี่ยวกับจุดติดตั้งเรดาร์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการ วางตำแหน่งระบบป้องกันภัยต่างๆรวมถึงสรรพกำลังต่างๆที่อังกฤษนั้นทำร่วมกับนาโต้ปรากฏว่าถูกแฮกเกอร์นั้นปล่อยบน dark web กระทรวงกลาโหมของอังกฤษก็มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับน่าจะเป็นฝีมือของแฮกเกอร์ชาวรัสเซียหรือว่ารัสเซียนั้นอยู่เบื้องหลังนะครับและนี่ก็แสดงให้เห็นว่า ทางด้านนาโต้เองนั้นยังไม่มีระบบป้องกันที่ดีเพียงพอในการที่จะป้องกันภัยคุกคามซึ่งปัจจุบันนั้นหลายประเทศมองว่าภัยคุกคามที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้มาเฉพาะในเรื่องของอาวุธอย่างเดียวแต่มันมาในรูปของที่เรียกกันว่าแบบลูกผสมหรือว่า hybrid warfare ครับนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและถามว่านาโต้นั้นเนี่ยมีการเตรียมการอะไรกันบ้างเราก็ต้องย้อนกลับไปดูนะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้นนาโต้มีการเตรียมการซ้อมรบถึง3จุดด้วยกันเป็นการซ้อมรบแบบไหนซ้อมรบอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมาเล่าสู่กันฟังช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ
วันนี้เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์น้ำมันอะโวคาโดและน้ำมันงาดำพลัสกาบาตราสุขไลฟ์ ซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญน้ำมันอะโวคาโดจากธรรมชาติ น้ำมันงาดำที่ให้สารสำคัญอย่างเซซามีนและมีกาบารวมอยู่ใน liquid แคปซูลที่มีเทคโนโลยีการผลิตของโรงงานที่ทันสมัย รับประทานง่ายไม่มีกลิ่นพกพาสะดวก
ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ น้ำมันอะโวคาโด น้ำมันงาดำพาสกาบ้ากาสุไลท์ตัวนี้ทานง่ายด้วยค่ะ ทานแค่วันละ1เม็ดเท่านั้นเอง
ผมแนะนำเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร น้ำมันอะโวคาโด น้ำมันงาดำตัวนี้ ดีจริง ๆ ครับ
ก็ไปเจอผลิตภัณฑ์นะคะสุขไลฟ์พอพี่ทานเข้าไปปุ๊บรู้สึกได้เลยว่าพี่สดชื่นขึ้น
อายุพี่ไทยเท่าไหร่ฮะตอนนี้
63 ครับ
63 แต่เหมือน 36 ใช่ไหมคะเขาแข็งแรง
ตัวนี้ถูกใจมากถูกใจมาก
ทานกี่เม็ดใน1วัน
1 เม็ดครับ
1 เม็ด1แคปซูลเท่านั้นเอง
1แคปซูลหลังอาหารตอนไหนก็ได้
คุณป้องมาทั้งทีบอกเลยว่า ซื้อ 4 กล่อง จัดเพิ่มไปเลยอีก 3 กล่อง เบ็ดเสร็จตรงนี้ 7 กล่อง 210 แคปซูลทานได้ยาวๆ 7 เดือนค่ะ
7 เดือนถือว่าคุ้มค่ามากนะฮะคุณผู้ชมครับเห็นตรงนี้บนจอนะฮะซื้อ 4 แถม 3 นะครับวันนี้โปรโมชั่นสุดคุ้มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันอะโวคาโดและน้ำมันงาดำพลัสกาบาตราสุขไลฟ์1กล่องราคา 1,290 บาทโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้ซื้อ 4 แถม 3 ในราคาเพียง 999 บาทจากราคาปกติ 9,030 บาท
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2568 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 รีบโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 02-666-0077 อย่าลืมสแกน QR Code ที่มุมจอด้วยนะคะ ของแท้ต้องที่ทีวีไดเรก
คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้เล่าสู่กันฟังว่านาโต้นั้นมองว่ารัสเซียนั้นกำลังเป็นภัยคุกคามต่อพวกเขาดังนั้นนาโต้เองเนี่ยตอนนี้พวกเขาก็เตรียมการในการรับมือนะครับนอกจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาบอกว่าจะมีการเพิ่มงบประมาณด้านความมั่นคงในการดูแลประเทศเนี่ยครับจาก 2% ของ GDP ขยับขึ้นไปเป็น 5% ของ GDP ตามคำเรียกร้องของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แต่ว่าล่าสุดครับถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยายนเดือนเดียวนะครับคุณผู้ชมครับทางด้านมาร์ค รุตเตอร์เลขาธิการนาโต้นั้นออกมาประกาศนะครับว่านาโต้เองได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับภัยคุกคามเนี่ยถึง3ภาคด้วยกันนะครับ3ภาคที่ว่านั้นก็คือการซ้อมรบใน3ภาคส่วนด้วยกันการซ้อมรบที่เกิดขึ้นนั้นการซ้อมรบแรกนั้นคุณผู้ชมครับนั่นก็คือการซ้อมรบที่เรียกกันว่า Iron Gate นะครับซึ่งเป็นการซ้อมรบภาคพื้นดินแล้วก็ใช้พื้นที่เนี่ยคุณผู้ชมครับในภาคตะวันออกของยุโรปนั่นก็คือพื้นที่ที่ติดกับทางด้านรัสเซียนั่นก็คือทางด้านเอสโตเนียลัตเวียลิทัวเนียนะครับเป็นพื้นที่ในการซ้อมรบภาคพื้นดินนะครับในการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์สงครามที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในภูมิภาคดังกล่าวครับ นอกจากการซ้อมรบไอเอนเกตแล้วคุณผู้ชมครับทางด้านยุโรปนั้นเนี่ยครับรวมถึงนาโต้นั้นเขาก็ยังมีการจับมือกันในการซ้อมรบทางทะเล หรือว่าการซ้อมรบทางเรือนะครับมีการเคลื่อนพลยกพลขึ้นบกนะครับนั่นก็คือการซ้อมรบเนปจูนซึ่งการซ้อมรบเนปจูนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเนปจูนสไตรค์ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีเยอรมนีนั้นเนี่ยครับเป็นพี่ใหญ่ในการจัดการซ้อมรบมีการเคลื่อนพลมีการออกคำสั่งรวมดังนั้นชาติสมาชิกนาโต้ที่อยู่ในยุโรปนั้นก็มีการดำเนินการนะครับในการรวมตัวกันเพื่อการซ้อมรบในครั้งนี้ด้วย ในขณะที่การซ้อมรบครั้งล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับหลังจากที่มีข่าวนะครับอย่างต่อเนื่องว่ามีโดรนของรัสเซียนั้นรุกล้ำเข้าสู่น่านฟ้าของชาติสมาชิกนาโต้ไม่ว่าจะเป็นในโปแลนด์ในโรมาเนียนะครับหรือว่ามีเครื่องบินรบเนี่ยครับอย่างมิกเนี่ยครับของรัสเซียนั้นเข้าล้ำน่านฟ้าของเอสโตเนียปรากฏว่านาโต้นั้นก็มีการประกาศซ้อมรบอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ Eastern Sentry นะครับซึ่งเป็นการซ้อมรบทางอากาศเพื่อที่จะสกัดภัยคุกคามที่เกิดขึ้นทางอากาศนะครับนั่นก็คือการใช้เครื่องบินรบการใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศรวมถึงการซ้อมรบในครั้งนี้บอกว่าจะเป็นการซ้อมรบเนี่ยในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ด้วยนะครับแต่ก็มีการย้ำนะครับว่าไม่ได้นำเอาอาวุธนิวเคลียร์จริงนั้นออกมาซ้อมรบแต่เป็นสถานการณ์การจำลองไปดูนะครับที่นาโต้นั้นมีการดำเนินการซ้อมรบเพื่อที่จะรับมือกับภัยคุกคามครับ
Russia, the president could allow American nuclear weapons to be loaded
เราจะเห็นได้ว่าทางด้านฝั่งของนาโต้เองนั้นก็มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะรับมือกับภัยคุกคาม ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาบอกว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามนั้นก็อาจจะมีมูลอยู่บ้างนะครับในขณะเดียวกันนั้นรัสเซียวันนี้ก็ยังคงมุ่งเน้นนะครับในการที่จะทำสงครามกับยูเครนยังไม่ได้มีการขยายวงสงครามเข้ามาในยุโรปหรือว่าในนาโต้อย่างคำกล่าวอ้างของบรรดานาโต้แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ 20-21 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมารัสเซียได้มีการส่งโดรนและก็ขีปนาวุธนั้นเข้าโจมตีหลายแคว้นของยูเครนสร้างความเสียหายอย่างหนักโดยเฉพาะในเซอร์นิฮีฟครับ
Маємо про відключення світла.
Як ми виживаємо?
Да. Може, скажете кілька слів нам?
นั่นเป็นความเคลื่อนไหวที่กำลังเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่หลายฝ่ายนั้นจับตามองก็คือว่าถ้าสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนจบลงนั้นมันก็อาจจะทำให้สถานการณ์ความกังวลของยุโรปนั้นคลี่คลายแต่ถึงเวลานี้ก็ไม่รู้ว่าสงครามนั้นจะจบลงได้หรือไม่เพราะล่าสุดนั้นการนัดเจอกันระหว่างทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นก็อาจจะต้องขยับขยายกันออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าทำเนียบขาวบอกว่ายังไม่พบเจอกันในเร็วๆนี้นะครับและนี่คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันหากว่าชอบเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศแบบนี้เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ